รอรอหลังคาครับ หนึ่งห้องก่อนนะครับ ทำเสร็จหนึ่งห้องอีกห้องยังไม่ได้ปูยังไม่มุงครับ เราลองห้องนี้ก่อนนะครับ รั่วไหมรั่วรั่วไม่รั่ว รั่วไม่รั่ว รถคันขาวนี่ รถวัดครับ ไม่เปียกฝนแล้ว รถคันนี้ คันแดงของผมเองครับ ขออาศัยแป๊บหนึ่ง หรือจะจอดยาวก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวดูอีกที
เอาปูนคัดแต่ละกันนี้ ขึ้น นิ้วฟ้าแหละ นัด